มาแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดจากนายกเศรษฐาตามติดกันอย่างต่อเนื่อง เพราะเลขจากนายกเข้ารางวัลบ่อยมาก เข้าตรงและเข้าต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกัน ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเลขทะเบียนรถของนายก ที่ใช้ในการเดินทางทำบุญเก้าวัด เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนวันเข้าพรรษา ซึ่งต้องขอบอกว่าเลขทะเบียนรถของนายกที่ใช้ในการเดินทางเพื่อไปปฏิบัติภารกิจ หรือเดินทางสัญจรในแต่ละจังหวัด ได้ออกตรงๆและออกต่อเนื่องบ่อยมาก เหมือนเป็นการใบ้หวยชาวจังหวัดนั้นๆได้ซื้อเลขตาม โดยในงวดนี้พี่น้องประชาชนคนไทย เตรียมเฮ เตรียมปลดหนี้ เตรียมตัวรวยกันอีกรอบได้เลยนะคะ เพราะในงวดก่อนๆ งวดที่นายกไปทั่วภาคอีสาน เลขทะเบียนรถของนายกในรอบนั้น ได้ออกสองตัวล่างตรงๆ อย่างในงวดที่แล้ว งวดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ทางคณะท่านนายกได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามสถานการณ์การเตรียมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัย และเพื่อพบปะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยท่านนายกได้ใช้รถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ หมายเลขทะเบียน แปด กไก่ ผอพึ่ง หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร เลขที่เราวิเคราะห์ไว้คือ หนึ่งสอง สองหนึ่ง และ สองเจ็ด ปรากฏว่าผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขสองตัวล่าง ได้ออก สองหนึ่ง หลายคนได้ซื้อเลขตาม รวยกันทั่วหน้า ถือว่าเข้าตรงๆแทบทุกงวดเลยนะคะ และในงวดที่กำลังจะถึงนี้พี่น้องประชาชนคนไทย เตรียมเฮ เตรียมปลดหนี้กันได้เลย ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ได้เดินทางไปสักการะศาลหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะเดินทางไปปฏิบัติงาน ตรวจเส้นทางการจัดขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค ในการพระราชพิธี เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้ากฐิน ที่วัดอรุณวรมหาวิหาร โดยในการเดินทางไปไหว้พระในครั้งนี้ ได้มีกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปสักการะศาลหลักเมือง ได้เข้าไปขอถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกกับทางท่านนายกเศรษฐาอย่างเป็นกันเอง และก่อนวันเข้าพรรษา ทางท่านนายกได้เดินทางไปทำบุญทั้งหมด เก้า วัด เพื่อความเป็นสิริมงคล ได้แก่วัดเครือวันวรมหาวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดไตรมิตรวิทยารามวรมหาวิหาร วัดอรุณวรมหาวิหาร อีก สาม วัดยังไม่ได้มีการระบุไว้ ซึ่งในการเดินทางไปทำบุญทั้งหมด เก้า วัดในครั้งนี้ ทางท่านนายกเศรษฐา ได้เดินทางด้วยรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ งานนี้เหล่าคอหวยและนักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างก็ไม่รอช้า ที่จะส่องเลขทะเบียนรถของนายก ที่ใช้ในการเดินทางไปทำบุญ เก้า วัด ในครั้งนี้ เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์เลขเด็ด และลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่กำลังถึงนี้ เพราะเชื่อกันว่าเจ้ามือหวย เตรียมอั้นเลขกันอีกแน่นอน เพราะเลขจากนายกเข้ารางวัลบ่อยมาก และสำหรับเลขทะเบียนรถของทางท่านนายกเศรษฐา ที่ใช้ในการเดินทางไปทำบุญเก้าวัดในครั้งนี้ ทางท่านนายกได้เดินทางด้วยรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ขอไข่ สอศาลา แปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาเซียนหวยเป็นอย่างมาก เพราะเลขทะเบียนรถของนายก ตรงกับเลขดังจากอีกหลายสำนัก ทีนี้เรามาสรุปเลขเด็ดที่เหล่าคอหวยเก็งกัน สำหรับในงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในส่วนของเลขสองตัวคือ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด และ แปดเจ็ด สำหรับเลขสามตัวตรงๆที่น่าเล่น คือ หนึ่งแปดเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดหนึ่งแปด สามารถซื้อตรงๆ หรือจะซื้อกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชค อยากรวยในงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม อย่าลืมนำเลขเด็ดจากนายกเศรษฐาไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และนอกจากเลขเด็ดจากนายกเศรษฐาแล้ว เลขมหามงคลในเดือนสิงหาคม ก็เป็นเลขที่น่าซื้อน่าเล่น และเป็นเลขดังเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าเลขมหามงคลจากราชวงศ์ในช่วงนี้ ได้ออกตรงๆและออกต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเลขวันพระราชสมภพ วันสวรรคต รหัสประจำพระองค์ หรือเลขรถพระที่นั่งที่ใช้เดินทางเสด็จทรงงานต่างๆ อย่างในงวดล่าสุด งวดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลเลขท้ายสองตัวได้ออก สองหนึ่ง ตรงกับเลขทะเบียนรถพระที่นั่ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงใช้เสด็จทรงงาน ซึ่งรถพระที่นั่งคือหมายเลขทะเบียน รอเรือ ยอยักษ์ ลอลิง หนึ่งสอง เลขที่เราวิเคราะห์ไว้ในงวดที่แล้ว คือ หนึ่งสอง และ สองหนึ่ง หลายคนได้ซื้อเลขตาม ถูกหวย รวยจากเลขรถพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกันเยอะมาก สำหรับในเดือนสิงหาคม เลขมหามงคลที่เราจะพลาดไม่ได้เลย คือเลขจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี และทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ โดยพระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ย่าง เก้าสิบสอง พรรษา ด้วยพระชนมพรรษาจึงนับว่าทรงเป็นพระกุลเชษฐ์พระองค์ที่ ยี่สิบเก้า แห่งราชวงศ์จักรี โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ขณะที่พระสวามีได้เสด็จออกผนวดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระองค์จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์ต่อจากสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถในสมัยรัชกาลที่ห้า และด้วยพระปรีชาสามารถการทรงงานทางด้านต่างๆ เพื่อช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทย ทางหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน จึงได้จัดตั้งให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ หนึ่งสอง เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง และ สองเก้า ในส่วนของเลขสามตัวตรงๆที่เราแนะนำคือ สี่เจ็ดห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง และ สี่เก้าเก้า สามารถนำเลขมหามงคลจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขมงคล เลขรหัสประจำพระองค์ ซึ่งเป็นรหัสเลขประจำตัวของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ที่ยังไม่เคยออกมาก่อน เพราะในปีที่แล้วได้ออกเลขรหัสประจำตัวพระองค์ไปถึงสามชุด ในงวดนี้จับตาเลของค์พาและเลของค์ทีไว้ให้ดีๆนะคะ สำหรับรหัสประจำตัวพระองค์ คือรหัสที่ใช้เรียกวิทยุสื่อสาร และออกหมายกำหนดการ โดยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จะได้รับรหัสประจำตัวพระองค์ไม่เหมือนกัน ซึ่งมาในรูปแบบของเลขชุดสามตัว โดยแต่ละพระองค์มีเลขประจำตัวดังนี้ รหัส เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ รหัส เก้าศูนย์สอง เป็นของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ หรือพระบรมราชินี รหัส เก้าศูนย์สาม เป็นของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รหัส เก้าศูนย์สี่ เป็นของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รหัส เก้าศูนย์ห้า เป็นของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รหัส เก้าศูนย์หก เป็นของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี รหัส เก้าศูนย์เจ็ด เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี รหัส เก้าศูนย์แปด เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี รหัส เก้าศูนย์เก้า เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ รหัส เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ รหัส เก้าหนึ่งแปด เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และรหัส เก้าหนึ่งเก้า เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สำหรับรหัสประจำพระองค์ที่เคยออกมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีเลข เก้าศูนย์หนึ่ง ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เลข เก้าศูนย์ห้า ของสมเด็จพระเทพ เลข เก้าศูนย์หก ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ และเลข เก้าศูนย์เจ็ด ของพระองค์โสม โดยเลขมงคลเลขรหัสประจำพระองค์ ในงวดนี้เหล่าคอหวยต่างเล็งไปที่ เลข เก้าหนึ่งแปด ของเจ้าฟ้าสิริวัณวลี และเลข เก้าหนึ่งเก้า ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อนำมาตีเป็นเลขเด็ด ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ เลขท้ายสองตัว คือ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าแปด แปดเก้า เก้าเก้า หนึ่งแปด และ แปดหนึ่ง สำหรับเลขท้ายสามตัวตรงๆ คือ เก้าหนึ่งแปด และ เก้าหนึ่งเก้า สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอะคหะ นิมิตัง ขอให้สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ